ในอาหารหนึ่งกล่องของเรานี่ค่ะ กล่องนะคะ เฮาสิใส่ไปกระโปกกระเปกนะคะ นี่ค่ะ ใส่ไปวางขวางๆ มาดูค่ะ ใส่ไปให้เขากระโปกกระเปก เห็นไหม สองชิ้นเริ่มจะเต็มกล่องแล้วนะคะ แล้วเราก็สลับกับชิ้นเล็ก สวัสดีค่ะ พบเจอกับแอนสาวอุดรในต่างแดนใดอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะคะ เสียงจะแจ๋วมาอีกแล้วค่ะมื้อเจ้าคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาหยอดไก่ มากิ้งไก่ให้เพื่อนๆดูนะคะ มาเบิ่งเทคนิคการกิ้งไก่ของสาวอุดรนะคะ ว่ากิ้งจั่งใดให้เพิ่นสวย กิ้งจั่งใดให้เพิ่นงามเด้อค่ะเด้อ แบบไก่ของเราจะได้ไม่ติดกัน หลายๆคนอาจจะเคยเห็นแล้ว แต่สำหรับคนที่เข้ามาใหม่ก็ยังอาจจะยังบ่เคยเห็นค่ะ อันนี้คือไก่ที่สาวอุดรเตรียมหมักไว้เรียบร้อยแล้วเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ มองเห็นไหม <laughs> มองไม่เห็นแอนเลย เดี๋ยวปรับกล้องขึ้นสักนิด การที่เรากิ้งแป้งหยอดแป้งนี่ เราจะใช้ตัวคีบนะคะเพื่อนๆ อันตรายมากๆสำหรับการกระเด็นของน้ำมันเด้อค่ะ แอนจะไม่ใส่ถุงมือนะคะ เพราะว่าถุงมือนี่มันสิมื่น มันสิตกลงปะ หลายอย่างค่ะ อันตราย เราเลยง่ายๆเลย ไม่ใส่ถุงมือนะคะ เพราะว่าการกิ้งของเรานี่เฮาสิบ่ได้เกี่ยกับมือโดยเด็ดขาด เราจะใช้ที่กิ้งที่หนีบนะคะ นี่คือเกล็ดขนมปังทั่วไปนะคะ การจับของแอนนี่มันบ่ได้หนักเด้อค่ะ เพื่อนๆหลายคนอาจจะเป็นห่วงสุขภาพนิ้วของแอน แอนก็ขอบคุณมาหลายๆค่ะ นี่คือชิ้นไก่ของแอนเด้อค่ะเด้อ เราจะมีวิธีกิ้งอยู่สองอย่างนะคะ เฮาก็แค่กิ้งกลับไปกลับมาแบบนี้ เรากิ้งนานเราก็จะได้ไก่ที่กลมนะคะ เพื่อนๆเห็นปะคะ นี่ค่ะ ชิ้นไก่เฮาก็หยอดลงไปเด้อค่ะ แล้วเฮาก็สิได้ชิ้นไก่ที่โตขึ้นนะแม่ค่ะ พูดง่ายๆ นี่ค่ะ เห็นปะค่ะ การหยอดแป้งของแอนจะมีอยู่สองวิธีนะคะ ถ้าเราอยากให้ชิ้นกลมนี่เฮาสิกิ้งแบบนี้เด้อค่ะ เห็นปะค่ะ เพิ่นสิกลมเด้หมู่เจ้า กลมดิ่งเลยล่ะค่ะ กลมขนาดไหนมันอยู่ที่การกิ้งของเราว่าเราอยากได้กลมน้อย กลมไม่น้อยหรือเป็นยังไงนะคะ ส่วนอีกวิธีหนึ่งคือเฮาสิกลับแบบนี้ เราจะได้ชิ้นแบนๆนะคะ ชิ้นแบนๆที่อาจจะดูใหญ่ขึ้นแบบนี้ค่ะ มันจะมีลักษณะสองชิ้นนะคะ ถ้าเรารีบเฮาก็แค่กลับไปกลับมาแบบนี้ค่ะ เห็นปะคะ ก็ได้คือกันค่ะ แต่สำหรับตัวแอนน่ะ แอนสิเฮ็ดแบบว่าผสมกันน่ะแม่ค่ะ ทั้งกิ้งแล้วก็ทั้งกลับไปกลับมาให้เขาได้ชิ้นกลมแล้วก็ชิ้นแบนด้วยประมาณนี้นะคะ ค่ะ สวยค่ะ สวย นี่ค่ะ หลายๆ คนที่ถามเรื่องว่าแล้วแป้งผสมยังไงนะคะ สำหรับเพื่อนๆ ที่ไม่มีร้านอาหารนะคะ แอนยังยืนยันคำเดิมค่ะ ซื้อแป้งอเนกประสงค์เลยเด้อค่ะ หมู่เจ้าค่ะ แป้งทอดกรอบของเรานะคะ ขอให้เรามีเกล็ดขนมปัง แล้วก็อย่าผสมให้มันแข็งเกินไปนะ เขาเอิ้นแข็งนี่เขาเรียกอะไรเนาะ อย่าผสมให้มันแข็งเกินไปบ่ <laughs> ผสมให้เขาออก แอนน่ะจะผสมออกไปทางเหลวเลยนะคะ แล้วที่สำคัญสูตรเด็ดอยู่ที่ไก่ที่เราหมักด้วยนะคะเพื่อนๆ สำหรับสไตล์ของสาวอุดรนี่ สาวอุดรไม่ใส่เครื่องปรุงเยอะแยะไปในไก่นะคะ ยิ่งน้ำมันหงน้ำมันหอยนี่อย่าไปใส่เลยเด้อ มันจะทำให้ไก่ไม่เหลืองแล้วก็ดำค่ะ อันนี้คือสำหรับคนที่จะทำเหมือนสาวอุดรนะ แต่ถ้าสำหรับคนที่อยากจะใส่เครื่องน้ำมันหงน้ำมันหอยหรือซอยยาซีอิ๊วขงซีอิ๊วขาวลงไป ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกค่ะ เพราะว่าอาหารไทยของเราสามารถประยุกต์ใช้ สามารถดัดแปลงได้อยู่แล้วค่ะ ไม่มีคำว่าผิดนะคะ สำหรับการเฮ็ดกับข้าวของเฮา คำว่าผิดไม่มีค่ะ เหมือนสาวอุดรก็เหมือนกัน ลองผิดลองถูกมามากมายหลายวิธีกว่าจะได้มาถึงวิธีนี้นะคะ แล้วการที่เราอยากจะให้ไก่ของเราเป็นชิ้นใครชิ้นมันนี่ ห้ามกลับ ห้ามไปแตะไปต้องเขาเด็ดขาด เวลาที่เราหยอดลงไปที่เขายังเป็นสีขาวๆ ที่เขายังไม่เซ็ตกันเป็นสีเหลืองอ่อมอ่อยนะ อย่าเพิ่งไปกลับ หรืออย่าเพิ่งไปพลิก หรืออย่าเพิ่งไปทำอะไร ปล่อยให้เขาร้อนอยู่อย่างนี้ค่ะ เขาอาจสิเหลืองไม่เท่ากัน หรือเหลืองมากเหลืองน้อย ก็บ่ใช่ประเด็นค่ะ เพราะว่าเวลาเราดูนี่ว่าไก่ของเราสุก เราก็สามารถคีบชิ้นที่มันสุกดีแล้วออกมาพักเตรียมขาย ขายได้ บ่มีอีหยังผิดค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ไม่มีอะไรผิดนะคะ สำหรับในสายอาหารของเฮา เฮาสามารถดัดปรุงดัดแปลงได้ เพื่อนๆ บางคนนี่อาจจะไม่สนุกกับการทำกับข้าวนะคะ มันแล้วแต่คนน่ะ เพราะว่าความชอบส่วนบุคคลมันไม่เหมือนกัน อย่างตัวสาวอุดรนี่ สาวอุดรบ่มักที่สิไปหาเสริมสวยให้คนอื่น แต่สำหรับตัวเองนี่ทำได้ เพราะว่าเฮาบ่มีฝีมือทางนี้ แล้วสาวอุดรก็ไม่ชอบเป็นหมอนวด หมอนวดก็บ่ได้เป็นอาชีพที่น่ารังเกียจนะคะ ทุกอาชีพดีหมดค่ะ เพียงแค่ว่าแอนยกตัวอย่างให้ฟังว่าความชอบแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน อย่างช่างเสริมสวยเขาอาจจะไม่ชอบทำกับข้าว เห็นบ่ค่ะ ลองคนที่ไม่ชอบทำกับข้าวน่ะ ลองเอาเทคนิคของแอนไปทำดูนะคะ เผื่อบางทีคุณอาจจะชอบค่ะ บางคนก็ว่าน้ำมันกระเด็น ข้อยบ่มักสาวอุดรนู่นนี่นั่นนะคะ แอนไปเอาที่คีบมาค่ะ เพราะว่าแต่ละคนนี่จะให้ชอบเหมือนกันมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมคะมุเจ้าคะ นี่ค่ะ พอเขาเหลืองอ่อมอ่อยได้ที่นะคะ มา แอนปรับให้ดู พอเหลืองได้ขนาดปริมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ แอนกะสิใส่ตัวหนีบของเฮาเห็นไหมคะ ค่อยๆค่ะ กลับนะ อันตรายนะคะเพื่อนๆ ระวังสุดๆค่ะ แต่สำหรับตัวแอนนะแอนชินแล้วนะ ขนาดสิ้นก็ยังมีพลาดนะคะ ความระวังเป็นดีที่สุดค่ะ อย่าถือว่าเป็นเรื่องล้อเล่นนะแม่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ ไก่ของเฮาสิบ่ติดกันเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ มัดใจคุณสาหมอกสามีได้ค่ะ มัดใจลูกจากที่เราหลอกล่อลูก ลูกไม่ชอบกินข้าว เราทอดไก่หลอกล่อเขา เพื่อนๆคะ แอนเคยเอาหลอกล่อเด็กน้อยอยู่นี่แล้วค่ะ เพิ่นสิบอกแค่ว่า พ่อแม่หลายๆคนอาจจะว่าลูกฉันไม่ชอบกินข้าวนู่นนี่นั่น เขามีวิธีหลอกล่อเพิ่นได้หลายอย่างค่ะ เพราะว่าเด็กเขาคือผ้าขาวนะคะ เฮาแบบว่าเฮ็ดจั่งใดล่ะ เขาเชื่อฟังเราอยู่แล้ว เฮากะทอดไก่นี่ค่ะ ให้เพิ่นกินโลด มาแอนจะเอาให้ดู บ่แม่นแอนโม้เด้อค่ะ มันคือเรื่องจริงเด้นี่ค่ะ แล้วเราทำขายเราสร้างรายได้ได้เป็นกอบเป็นกำจริงๆนะคะ ในเมนูทอดของเรานี่ค่ะ จากที่เด็กไม่ชอบกินข้าว เขาได้กินของทอด ของทอดมันมาคู่กับเด็กอยู่แล้วใช่ไหมคะ รับรองได้เลยค่ะว่ามักค่ะ ทุกๆคนจะตอบเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าชอบค่ะ ขอบคุณมากนะแอน พ่อแม่ก็สิกลับมาเว้าจั่งซี้ค่ะ แอนบ่ได้โกหกเด้อค่ะ มาแอนจะคีบออกมาสองตอนให้เบิ่งเด้อค่ะ อุ๊ย ทำยังไงเอ่ย นี่ค่ะ แต่ละชิ้นของเรานะคะเพื่อนๆคะ สวยงามมากมายค่ะ เราอาจสิพักไว้ในน้ำมันให้เขาสะเด็ดออกแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ หรือเราจะพักไว้ตรงนี้ก็ได้ค่ะ มื้อเจ้าคะ พักไว้ตรงนี้ก็ได้นะคะ ก่อนที่เราจะเอาไปออกบริการลูกค้านะคะ แอนไปเปลี่ยนกระดาษกันดูค่ะ แอนน่ะชอบเอาเขามาพักให้มันหมดน้ำมันก่อนนะคะ เพราะว่าตัวแอนเองแอนก็ชอบกินของทอดนะคะ แต่ว่าแอนน่ะบ่ชอบกินของที่มันมีน้ำมันเกาะแล้วก็เลอะเทอะนะแม่ค่ะ มื้อเจ้าค่ะ เลยเป็นเหตุผลให้แอนน่ะชอบเอามาพักอย่างนี้ เห็นไหมคะ แต่ถ้าแขกเราทำไม่ทันนี่ เฮาก็พักบ่ได้เด้อค่ะ มันแล้วอยู่กับสถานการณ์การทำงานของเราด้วยเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เฮาก็สิได้ไก่ชิ้นน้อยชิ้นใหญ่คะกันไปเด้อค่ะ เห็นไหม ถ้าชิ้นแบนเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้เด้อค่ะ แต่ชิ้น โอ้ย หนักค่ะ มันไม่เหมือนเกล็ดขนมปังนะคะ แต่ชิ้นนี้จะเป็นชิ้นกลม เห็นปะค่ะ มันสิเป็นชิ้นน้อยชิ้นใหญ่คะกันไปแบบนี้ค่ะ ในอาหารหนึ่งกล่องของเรานะ เดี๋ยวจะคีบให้ดูค่ะ ในอาหารหนึ่งกล่องของเรานี่ค่ะ กล่องนะคะ เฮาสิใส่ไปกระโปกกระเปกนะคะ นี่ค่ะ ใส่ไปวางขวางๆ มาดูค่ะ ใส่ไปให้เขากระโปกกระเปก เห็นไหม สองชิ้นเริ่มจะเต็มกล่องแล้วนะคะ แล้วเราก็สลับกับชิ้นเล็กสามชิ้น สลับกับชิ้นใหญ่สี่ชิ้น สี่ชิ้นนี่เต็มแล้วนะคะ ห้าชิ้น หกชิ้น เจ็ดชิ้น เจ็ดชิ้นนี่เฮาก็สิได้ไก่กระโปกกระเปกที่เต็มกล่องดูสวยงามกว่าที่เราไปวางแบบเรียบๆ แล้วไม่ดูตื่นเต้น ไม่ดูตื่นตาตื่นใจนะแม่ค่ะ นี่ค่ะ นี่คือเจ็ดชิ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูถ้าเราวางสวยๆ เจ็ดชิ้นเขาจะเป็นยังไงนะคะ จะนับให้เห็นๆ เลยค่ะ วางแบบสวยงาม สวยงามนะ หนึ่งชิ้น สองชิ้น สามชิ้น กะสิเต็มอยู่ล่ะค่ะ แต่ว่ามันกะบ่อันนั้นนะคะ สี่ชิ้น ห้าชิ้น หกชิ้น เจ็ดชิ้น เห็นไหมคะ เขาจะไม่เต็มกล่องนะคะ เขาสิบ่น่าตื่นเต้นนะแม่ค่ะ เพราะว่าหนึ่งกล่องของเราเจ็ดชิ้นนี่เราขายอยู่ที่ 129 โครนนะคะ มื้อเจ้าคะ 129 โครน ถ้าเราเห็นมันดูใหญ่ๆ พูนๆ ขึ้น เฮาก็สิตื่นเต้น ตื่นตาตื่นใจจังซี้แม่ค่ะ แต่อันนี้เขาไม่ได้น่าตื่นเต้นนะคะ ถ้าเฮาวางกระโปกกระเปกกลับมาเท่าเดิมกระโปกกระเปกอีกนะคะ มันสิตื่นเต้นกว่ากันเด้อค่ะมื้อเจ้า เหมือนกับแบบว่า ห้า หก เราทำยังไงให้อาหารของเราอ่ะดูน่ากินนะคะ ก็สิเป็นประมาณนี้นะคะ ตื่นเต้นเจ็ดชิ้นเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ ลองเอาไปทำดูได้นะคะเพื่อนๆ คะ สำหรับคลิปนี้คือเก่าเหมือนเดิมนะคะ แอนฝากเพื่อนๆ กดไลค์ Subscribe กดติดตามให้แอนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้สาวอุดรต่อไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ